คำสั่งทรัมป์ทบทวนงบช่วยเหลืองบ aid ต่างๆนะฮะเขาเรียกว่าเป็นงบ Federal Aid นะฮะมันไม่ได้รวมถึงเฉพาะงบซึ่งเอาไว้ใช้ในการส่งเข้าไปช่วยเหลือโครงการในต่างประเทศนะครับแต่ว่าเป็นงบซึ่งอุดหนุนโครงการภายในประเทศด้วยและปรากฏว่าคำสั่งนี้ก็เป็นอีกคำสั่งหนึ่งซึ่งตอนแรกดูเหมือนว่าประธานาธิบดีน่าจะมีคำสั่งในการระงับการใช้งบประมาณส่วนนี้ได้เพราะว่ามันก็เป็นการระงับงบประมาณซึ่งมาจากนโยบายของฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ในอำนาจประธานาธิบดีแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องเรื่องการให้สถานะผู้ลี้ภัยชั่วคราวหรือการ การที่จะไม่ให้มีสัญชาติโดยกำเนิดเวลาเกิดในสหรัฐอะถ้าเป็นเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยบางทีองค์กรภาคประชาสังคมซึ่งเขามีทนายความซึ่งเขาอาจจะปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนคนซึ่งมาคลอดบุตรในสหรัฐเนี่ยเขาก็คงจะทำเรื่องร้องเรียนได้แล้วก็ระงับคำสั่งแต่ว่าในกรณีตอนแรกอันนี้ไม่ได้อยู่ในข่าวนะฮะว่ามีความเป็นไปได้เลยที่ศาลเนี่ยจะระงับการระงับงบประมาณด้านการช่วยเหลือประเทศอื่นการระงับ foreign aid การระงับ federal aid ใน project โครงการต่างๆของหน่วยงานรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งซึ่งอยู่ในการคาดการณ์ว่าศาลจะมาระงับได้แต่ปรากฏว่าอันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งมติชนเขาก็รายงานนะครับที่ผมอ้างอิงแล้วก็อ่านให้ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขารายงานว่าคำสั่งฝ่ายบริหารจำนวนมากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามในวันแรกซึ่งเข้ารับตำแหน่งซึ่งหนึ่งในนั้นคือการสั่งการให้มีการระงับความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเพื่อที่รัฐบาลจะได้ทำการทบทวนเป็นเวลา เก้าสิบ วันคำสั่งนี้เนี่ยมีผลกระทบนะฮะต่อหลาย
Yes, sir. First, we have a list of, uh, of pardons and commutations relating to events that occurred on January sixth, twenty twenty-one.
ประเทศนะครับเพราะว่ามันก็มีโครงการของสหรัฐเนี่ยในหลาย ประเทศไม่ว่าจะเป็นในยูเครน หรือในไทยงบประมาณให้ความช่วยเหลือ ของสหรัฐมี
And how many people is this?
สัดส่วนสี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์ของ
Uh, I think this order will apply to approximately fifteen hundred people, sir.
งบความช่วยเหลือใน โลกนะฮะ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า
So this is January sixth,
หมื่นล้านดอลลาร์หรือ ประมาณสี่จุดหกเก้า
and these are the hostages,
แสนล้านบาทซึ่ง มันครอบคลุมตั้งแต่การให้เงิน
approximately fifteen hundred
กับหน่วยงานของสหประชาชาติแล้วก็องค์กรให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งจะต้องเผชิญกับข้อจำกัดอย่างหนักโอ
for a pardon. Full pardon.
เคประเด็นไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันควรไม่
Full pardon.
ควรมี foreign aid นะฮะควรไม่ควรมี
We have about six commutations in there
federal aid ประเด็นก็คือว่า คำสั่งของทรัมป์เนี่ยมีผลทันที
where we're doing further research.
เลยหรือไม่หรือศาลจะระงับการบังคับใช้คำสั่งนี้นะฮะคราวนี้เมื่อประมุขฝ่ายบริหารระงับใช้คำสั่งนี้เนี่ยมีผลทันที
Nice to see you again.
ไหมก็ความช่วยเหลือซึ่งได้รับผลกระทบรวมไปถึงการกำจัด
So this is a big one.
ทุ่นระเบิดนะ
Anything you want to explain about this?
ฮะในเขตสงครามเนี่
We, we hope they get them.
ยการแกะ กับดักทุ่น
We hope they come out tonight, frankly.
ระเบิด ซึ่งถูกทิ้งไว้ในสงครามในอดีตในบางประเทศอะไรก็เป็น
We're expecting it.
โครงการซึ่งสหรัฐอเมริกาสนับสนุนก็อย่างที่ผมได้เคยบอกท่านผู้ชมคือโครงการที่ อเมริกาส่งเงินอุดหนุนเป็นโครงการซึ่งทำเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวดีๆเนี่ยมีเยอะนะฮะแต่ว่ามันไม่เคยอยู่ในข่าวแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดท
Six, six commutations. We're looking at different things,
รัมป์ไประงับโครงการต่างๆเหล่านี้ตอนแรกหลาย
uh, but, uh, the commutations would be the ones that we'll take a look and
คนก็เชื่อ รู้ตัวผมว่า คำสั่ง ระงับก็จะมีผลโดย
maybe it'll stay that way, or it'll go to,
ทันที ไม่ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างเช่น
you know, full pardon.
ยารักษา โรคหลายล้าน
And the order does require the Bureau of Prisons to act immediately on receipt of the pardons and commutation orders.
คนที่ป่วยโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอช ไอ วีอะไรเงี้ยนะฮะ ประเด็นก็คือ ว่าทั้งหมดเนี้ย ยังไม่มีผลในการปฏิบัติฮะเพราะว่าคำสั่งบางคำสั่งศาลสั่งระงับชั่วคราวนะฮะอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะฮะถ้าคุณดู ยู เอส Judge temporarily blocks Trump's freeze on federal aid แล้วก็ในขณะเดียวกัน ยู เอส Judge blocks Trump freeze on federal aid spending อันนี้ผมอ่านจากที่ทั้ง France ยี่สิบสี่ แล้วก็ ดี ดับเบิลยู พาดหัว ผู้พิพากษาซึ่งมีคำวินิจฉัยคำสั่งชั่วคราวนี้ก็คือ Loren Alican นะฮะ ซึ่ง implementation of funding freeze เนี่ย is on hold until five พี เอ็ม ถ้าแปลเป็นภาษากฎหมายในไทยก็คงจะคล้ายๆกับคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเวลาสื่อใช้คำว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ถึงแม้ว่าทางเทคนิคในระบบกฎหมายไทยเรียกว่าคุ้มครอง คือมันเป็นคำสั่งระงับการปฏิบัติของคำสั่งของฝ่ายบริหารอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น judge overrule president freeze hundreds of billions of dollars in federal aid นะฮะ ซึ่งหลายโครงการเนี่ยกระทบต่อประเทศอื่นด้วยไม่ใช่กระทบต่อโครงการภายในประเทศ นี่คือเรากำลังเห็นการทดสอบอำนาจของประธานาธิบดีเลยนะฮะ ซึ่งค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ทรัมป์จะพยายามลดงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยเพื่อเสริมเข้าไปภารกิจในภาพรวม มันมีหลายโครงการ Medicare Medicaid อะไรเงี้ยที่ประชาชนชาวอเมริกันคนยากคนจนนั้นได้รับการสนับสนุนอยู่ ถ้าเกิดไประงับโครงการเหล่านี้ก็จะเหนื่อยเหมือนกันสำหรับคนซึ่งพึ่งพาอาศัยการอุดหนุนจากภาครัฐของไทยเนี่ยการตัดงบประมาณดังกล่าวส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลสนามในค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆของไทย โดยเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการบรรเทาทุกข์เปิดเผยว่าคลินิกในค่ายต่างๆในประเทศไทย ซึ่งให้ที่พักพิงผู้ลี้ภัยจากเมียนมาประมาณ หนึ่งแสน คนได้รับคำสั่งให้ปิดทำการ หลังจากที่สหรัฐระงับการให้เงินทุน แก่คณะกรรมการกู้ภัยระหว่างประเทศ ไอ อาร์ ซี นะคณะกรรมการกู้ภัยระหว่างประเทศ ไอ อาร์ ซี ได้งบจากสหรัฐ แล้วงบจากสหรัฐเนี่ยโดยทางอ้อมส่งส่งผ่าน ไอ อาร์ ซี ไปช่วยเหลือค่ายผู้ลี้ภัยในไทย ซึ่งไม่ใช่ไทยจ่าย แต่ว่านอกเหนือไปจากงบของไทยซึ่งอุดหนุนก็มีงบของสหรัฐมาอุดหนุนด้วยนะงบสหรัฐเนี่ยหลายเรื่องก็อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังงบการกุศลของสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยได้รับการชมเชย เพราะว่ามันไม่เคยเป็นสิ่งที่อยู่ในข่าว ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งตัวทรัมป์เองอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไป ว่ามันมีโครงการต่างๆ เหล่านี้ประเภทช่วยเหลือคนซึ่งเป็นเหยื่อ เอช ไอ วี มาลาเรีย แล้วก็วัณโรคทั่วโลกนะฮะประเด็นก็คือว่าไอ้คำสั่งเนี้ยคำสั่งระงับการให้ทุนสำหรับภารกิจของ ยู เอส เอ ด้วย แล้วก็พันธมิตรหลายประเทศของสหรัฐเนี่ยฮะประเด็นคือตอนนี้ถูกระงับไว้ชั่วคราว ผู้พิพากษาลอเรนอาลิคานเนี่ยซึ่งเป็นศาลระดับรัฐบาลกลางเนี่ยนะฮะได้ออกคำสั่งห้ามชั่วคราวต่อคำสั่งฝ่ายบริหาร อาจจะทำให้เกิดภัยคุกคามซึ่งเกิดความเสียหายอันไม่สามารถแก้ไขได้พร้อมกับกำหนดให้มีการพิจารณาคดีอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ โดยคำสั่งห้ามระงับงบประมาณจะมีผลบังคับใช้จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม กุมภาพันธ์วันจันทร์หน้า ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าระงับแล้วรัฐบาลทรัมป์อุทธรณ์สู้ต่อแล้วชนะก็ต้องชนะในศาลถ้าไม่ใช่ศาลนี้ก็ต้องเป็นศาล Federal Appeals Court อันนี้ U S Judge blocks Trump's plan to freeze federal grants นะฮะ ผมคิดว่าเรากำลังเห็นบททดสอบของพลังของฝ่ายตุลาการ ในการคานอำนาจ ผมไม่ใช้คำว่าตรวจสอบด้วยซ้ำไป เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยนะฮะต่อให้อำนาจเนี่ยตีความโดยรัฐธรรมนูญและตีความโดยกฎหมายนานาฉบับเนี่ยอำนาจอยู่ในมือประธานาธิบดี แต่สมมติว่าผู้พิพากษาจะคานอำนาจ ไม่ใช่ตรวจสอบการใช้อำนาจนะฮะผมไม่ได้ถือว่านี่เป็น judicial review ผมถือว่านี่เป็น judicial activism ในแบบที่พยายามที่จะเยียวยาไม่ให้ปัญหาในบ้านเมืองมันมันแรงเกินไปกว่าที่เป็นอยู่ เดี๋ยวรอดูว่าศาลจะระงับคำสั่งนี้ได้นานขนาดไหน และมีเจตนารมณ์ที่จะสู้ได้นานขนาดไหน เข้าใจว่าในยุโรปเขาเอาจริงนะฮะกับข้อเสนอของทรัมป์ที่จะบุกเข้ายึดหรือซื้อกรีนแลนด์นะฮะ E U hardens line against Trump's Greenland threats แล้วเดี๋ยวรอดูนะฮะ อีกสักพักทรัมป์ก็จะปล่อยให้ประเทศในสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยสติแตกเล่นนะฮะ แล้วทรัมป์ก็จะบอกว่าไม่เอาแล้ว เขาชอบกวนประสาท เขากระตุ้นให้คนอื่นทำในสิ่งที่เขาต้องการถึงเวลาเขาก็เลิกนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไปดูอย่างเช่น Wall Street Journal ก็จะมีเรื่อง White House push to ก็คือว่าจะมีการลด staff นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้เขาหาเรื่องโจมตีตูซี่กาบอตอยู่ เพราะว่าตูซี่กาบอตเนี่ยเป็นคนนอกที่เข้าไปปรับแผนข่าวกรองนะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตูซี่กาบอตเอ็ดเวิร์ดสโนเดน intelligence นะฮะเยอะแยะมากมาย โอเคเรื่อง Judge pause of Trump's freeze นะฮะ pending review โอเค ผมเพิ่งทราบว่าเมื่อวานนี้ที่ผมไลฟ์ไปในช่วงเย็นเสียงมันกระตุกนะฮะ ที่เสียงมันกระตุกเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้ใช้ Prism เพิ่งรู้ว่า Prism Live เนี่ยทำให้เสียงกระตุก ต้องใช้ YouTube Live เลยโดยที่ไม่ผ่าน Prism นะฮะ